หกสิบ ปีที่ผ่านผันอันพวงหนาม พยายามภาคเพียรเรียนรู้สู้ปัญหา สร้างความดีมีคุณธรรมงามวาจา กล่าวอำลากัญญามาศราชลางาน วันวานที่ภาคเพียร วันเกษียณที่ภาคภูมิ งานเกษียณอายุราชการ ผอ.กิติ พรวุฒิพันธ์ ผู้อำนวยการโรงเรียนสมสนุกพิทยาคม นายกิติ พรวุฒิพันธ์ เกิดเมื่อวันที่ สี่ มีนาคม พศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด ณ ตำบลวังว่า อำเภอศรีประจัน จังหวัดสุพรรณบุรี จบปริญญาตรีจากวิทยาลัยครู มหาสารคาม จังหวัดมหาสารคาม วิชาเอกสังคมศึกษา เมื่อพศสองพันห้าร้อยยี่สิบห้า จบปริญญาโท จากมหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร สาขาบริหารการศึกษา จังหวัดสกลนคร เมื่อพศสองพันห้าร้อยห้าสิบ ประวัติการรับราชการ บรรจุเข้ารับราชการเมื่อวันที่ หนึ่ง เดือนมิถุนายน พศสองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ตำแหน่งครูสอง ระดับสอง ขั้นเงินเดือน หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบห้า บาท พศสองพันห้าร้อยยี่สิบหก ดำรงตำแหน่งครูใหญ่ โรงเรียนสังวานวิทย์หนึ่ง พศสองพันห้าร้อยสามสิบสอง ดำรงตำแหน่งอาจารย์ใหญ่ โรงเรียนบ้านนางวงสุ่ม พศสองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ดำรงตำแหน่งอาจารย์ใหญ่ โรงเรียนบ้านคำไผ่ พศสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ดำรงตำแหน่งเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านนาขาม ปัจจุบัน ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนสมสนุกพิทยาคม สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาเขต ยี่สิบเอ็ด ตำบลสมสนุก อำเภอปากคาด จังหวัดบึงกาฬ
เดินทางมาไกลจากสุพรรณบุรีมาอยู่ตรงนี้ใช่ขอบดินแดนริมโค้ง โค้งโคตรโค้งแต่จิตใจซื่อตรงกลางป่ากลางดงพงน้ำมันทิ่มแทงใจ เป็นครูอาจารย์อยู่ในดงเขียวงาทั้งสอนวิชาและเรียนวิชาจากป่าเขา สุราบันเทาความเงียบเหงาให้คลึกครื้นให้วันและคืนของครูน้อยร้อยเดือนดาว รอบนี้เมาขอกลัวราชาสเต็ปลีลาควงแก้วสุรายตื่นตา กลางดงปืนหัวใจต้องแข็งแกร่งกว่ามาดื่มสุราแล้วออกไปฟ้อนกลางฟอรำโว ชีวิตครูในดงแดนป่า สู่อุตสาห์เพื่อสิทธิฝ่าฟันเขี่ยวเข็นคืนวันต่อเติมความฝันเด็กบ้านนอกให้มันได้ออกมามีที่เหยียบที่ยืน เก็บกลืนความฝันชีวิตนี้ทำดีที่สุดให้ไม่มีหยุดหัวใจของผู้เป็นครู ร้อยลี้พันลี้บนถนนสายนี้ จัวดีได้รู้ได้เห็นเต็มสองตา วันเวลาเงียบเหงายังช้าช้าน้ำโขงอ่อนล้าเอ่ยไหลไกลลับลา รอบนี้เมายกฟอให้เต้นเล่นกันแบบเย็นๆนับเป็นจังหวะบีกิน ยามค่ำคืนมวลมิตรดุจทรัพย์สิน แก้วนิรินและออกไปมุนแก้วจิกกลางฟอ ชีวิตครูในดงแดนป่า สู่อุตสาห์เพื่อสิทธิฝ่าฟันเขี่ยวเข็นคืนวันต่อเติมความฝันเด็กบ้านนอกให้มันได้ออกมามีที่เหยียบที่ยืน เก็บกลืนความฝันชีวิตนี้ทำดีที่สุดให้ไม่มีหยุดหัวใจของผู้เป็นครู ให้ไม่มีหยุดคือหัวใจผู้เป็นครู
ตลอดเวลาที่ท่านผู้อำนวยการกิตติพรวุฒิพันธ์ได้มาดำรงตำแหน่งที่โรงเรียนสมสนุกวิทยาคม ในช่วง สี่ห้า ปีที่ผ่านมา พวกเราคณะครูโรงเรียนสมสนุกวิทยาคม นักเรียนและบุคลากรมีความภาคภูมิใจใน ท่านผู้อำนวยการเป็นอย่างมาก เนื่องจากท่านเป็นบุคคลที่ มีวิสัยทัศน์ในการทำงาน ส่งเสริมกำลังใจให้กับบุคลากร รวมทั้งหาโอกาสดีๆให้กับนักเรียน ได้แสดงออกทั้งในงานวิชาการและกิจกรรมทางศิลปะกีฬา และที่สำคัญท่านผู้อำนวยการเป็นเป็นบุคคลที่มีวิสัยทัศน์ ในการบริหารจัดการ อย่างเป็นกันเอง มีการบริหารจัดการอย่างโปร่งใส ทำให้พวกเราปฏิบัติงานอย่างมีความสุข นักเรียนก็ มีการจัดการเรียนการสอนอย่างมีความสุข ในโอกาสที่ท่านผู้อำนวยการ จะเกษียณอายุในครั้งนี้ พวกเรามีความภาคภูมิใจในการ ที่ท่านได้มาเป็นผู้บริหารเป็นหัวหน้าของพวกเรา ทำให้พวกเรา มีแนวทางที่จะปฏิบัติ มีรูปแบบการบริหารจัดการที่เป็นแบบอย่างที่ดี ซึ่งเราจะนำสิ่งที่ดีของท่านผู้อำนวยการ เอาไปใช้ ในการบริหาร จัดการของโรงเรียนสวนสนุกวิทยาคม ต่อไป ขอบคุณครับ
ฉันไม่รู้ว่าหลังจากนี้มันจะมีอะไรเปลี่ยนแปลง
ฉันไม่กล้าจะสัญญาด้วยคำใด
รักเรานั้นจะไปอีกไกลหรือวันไหนจะต้องร้างลา
ฉันไม่รู้ไม่เคยแน่ใจอะไร
ฉันพูดได้เพียงว่าตอนนี้รักเธอ
เทให้ทั้งหัวใจ
นี่คือสิ่งสำคัญที่เรายังอยู่ด้วยกัน สิ่งอื่นใดนั้นมันยังไม่มาถึง บอกได้แค่นี้ จะรักหมดทั้งใจที่มี
ให้มันตราตรึง อยู่ในใจเพื่อไปถึงวันลาจาก เรื่องที่รู้วันนี้ตอนนี้ฉันก็มีแต่ความอุ่นใจ รักที่เราให้กันคือสิ่งดีงาม แม้สุดท้ายจะเหลือเพียงฝันหรือจะเป็นอย่างไรก็ตามฉันจะทำวันนี้ให้ดีดังใจ
ฉันพูดได้เพียงว่าตอนนี้รักเธอเทให้ทั้งหัวใจ นี่คือสิ่งสำคัญที่เรายังอยู่ด้วยกัน สิ่งอื่นในนั้นมันยังไม่มาถึงบอกได้แค่นี้
ได้แค่นี้
รักหมดทั้งใจ ที่มี ให้มันตราตรึง อยู่ในใจเพื่อไปถึงวันลาจาก